คุณรู้ไหมว่าโลกนี้มันปฏิบัติตามกันจิตของคุณน่ะคุณไม่ต้องไปสนใจนะว่าคนอย่างฉันจะได้อะไรกันไหนมันไม่เขาไม่สนใจนะโลกเนี้ยคือจักรวาลไม่มีเหตุผลไม่ถามเหตุผลทั้งสิ้นคุณตั้งจิตแบบไหนมาแบบนั้นเลยเขาไม่สนใจบอกว่า มันคงไม่ได้หรอกเพราะความสามารถเธอแค่นี้ดูคนนั้นอีกอันหนึ่งนะที่คนชอบคิดคือ ขนาดคนนั้นเขาเจ๋งกว่าฉันเลยยังไม่ได้เลยนับภาษาอะไรกับกูเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องเลยเป็นความคิดที่ไม่ไร้เหตุผล ผมบอกได้ไร้เหตุผลผมรู้ว่าจักรวาลไม่สนใจทั้งสิ้นว่าเขาไม่ไปเปรียบเทียบคุณนะว่าคนนั้นนะขนาดนั้นยังได้ขนาดนี้ทำไมเธอเป็นขนาดนี้เธอไม่ได้หรอกแบบเนี้ยเข้าใจปะเขาไม่สนใจอะ เขาสนใจว่าคุณสั่งอะไรคุณตั้งจิตแบบไหน ใครที่ไม่ตั้งจิตได้ของเหลือยกตัวอย่าง คุณเคยสังเกตไหมทำไมผู้ชายบางคนเนี่ยโคตรหล่อทำไมแฟนไม่สวยหรือผู้หญิงบางคนโคตรสวยทำไมแฟนไม่หล่อหรือแฟนไม่มีคุณภาพคุณเคยเห็นไหมเพราะเขาไม่ตั้งจิตกันใครไม่ตั้งจิตก็ได้ของเหลือ ใครตั้งจิตก็ได้ของเจ๋งใครจะแบบกำลังเลือกคู่อยู่กำลังเลือกอาชีพอยู่กำลังเลือกไลฟ์สไตล์อยู่กำลังเลือกสถานที่ที่อยู่กำลังเลือกประเทศที่อยู่คุณไม่รู้หรอกคุณจะได้แบบที่หัวใจต้องการได้หมดเลยคุณไม่รู้หรอกคนส่วนใหญ่มันไม่รู้ คนส่วนใหญ่ไม่มีใครมาบอกส่วนใหญ่คนรอบข้างเขาจะบอกอะไรรู้ป่ะอย่าหวังสูงนักเลยเดี๋ยวจะผิดหวัง ไร้สาระผมบอกเลยไร้สาระผมเข้าใจว่าจักรวาลปฏิบัติตามคำสั่งจบ แล้วปฏิบัติคำสั่งคนคนนั้น เขาไม่ได้มาสนใจว่าคนคนอื่นเป็นยังไงเขาปฏิบัติตามคำสั่งคนคนนั้นคนเดียวข้อหนึ่งคือจงตั้งจิตในทุกเรื่อง เวลาคุณตั้งจิตจักรวาลไม่แคร์ มึงเอาแบบไหนมึงบอกมาจักรวาลส่งให้เขาไม่มานั่งแคร์เราเนี่ยขนาดคนนั้นจบด็อกเตอร์นะ <laughs> แล้วก็หน้าตาหล่อด้วยนะแล้วมึงนะมึงดูตัวเองมั้งป่ะเนี่ย มึงดูนะมึงดูหุ่นมึงกับหุ่นเขานะเขาสูงขนาดนี้นะโหผมเท่โอ้โหสาวๆกรี๊ดจักรวาลไม่สนใจจักรวาลสั่งรับคำสั่งเท่านั้น นี่คือเรื่องมหัศจรรย์ ของการตั้งจิต คนส่วนใหญ่เนี่ยใช้ชีวิตตามยถากรรมแล้วใช้ชีวิตตามแบบว่า อย่าไปหวังอะไรมากเลยเดี๋ยวผิดหวังคุณต้องเอาคำนี้นะแล้วขยำมันนะเขียนมันบนนี้นะเขียนมันบนกระดาษนะ แล้วขยำมันนะ อย่างนี้นะแล้วก็เขวี้ยงมันทิ้ง เพราะมันเป็นขยะ คำนั้นมันคือขยะ มันคือคำของคนที่ไม่เคยมีเข้าใจโลกไม่เคยเข้าใจกฎจักรวาล เพราะจักรวาลพร้อมบันดาลชีวิตให้กับคุณจักรวาลพร้อมที่จะบันดาลความสุขบันดาลความมั่งคั่งเขาพร้อมหมดมึงส่งกระแสจิตมาเหอะมึงบอกกูมาเหอะว่ามึงจะเอาอะไรเดี๋ยวกูส่งองค์ประกอบมาให้นี่คือจักรวาล จักรวาลพร้อมบันดาลคุณไม่ต้องมานั่งสงสัยว่าทำไมคนนั้นแม่งเลิศขนาดนี้ทำไมเขาได้ชีวิตแบบนั้นเพราะเขาไม่ตั้งจิตจำไว้นะข้อ2คุณต้องตั้งจิตจากที่เงียบ ตั้งจิตจากที่เงียบเพราะที่เงียบมันทรงพลังที่สุดหมายความว่าอะไรมันไม่ใช่เงียบเฉพาะเสียงอย่างเดียวนะแต่มันต้องเงียบจากขยะความคิดคนอื่นตั้งจิตจากที่นี่มันมีคีย์ประโยคคำถามที่คุณต้องถามตัวเองแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยตั้งจิตจากอะไรล่ะตั้งจิตจากขยะความคิดคนอื่นแล้วบอกได้แล้วที่อย่างที่ผมสอนจักรวาลไม่สั่งตั้งคำถามอะไรทั้งสิ้นมึงจะเอาระดับโลกใช่ไหมกูส่งให้กูไม่มีตรรกะทั้งสิ้นจักรวาลไม่สนใจไม่มีตรรกะมึงจะเอาแบบไหนมึงสั่งมาขอแค่นี้พวกเรานี่แม้แต่ละคนคือพลังพระเจ้าทุกคนอะ พลังพระเจ้าแบบไร้ขีดจำกัดอะ ผมบอกได้เลยนะสภาพชีวิตคุณเป็นแบบไหน ตอนนี้คุณเป็นคนสร้างมันขึ้นมาทั้งหมดเลยในอดีตจากความคิดของคุณเอง ไม่ต้องมาเถียงเรื่องต้นทุนชีวิต อันนั้นกระจอกผมบอกได้เลย อันนั้นกระจอกถ้าคนแม่งตั้งใจจะเปลี่ยนจริงมันเปลี่ยนได้ ถ้าคนตั้งใจ จะหาทรัพยากรมาเปลี่ยนชีวิตมันจริงๆมันทำได้ ไม่ต้องมาเถียงว่าโอ้ต้นทุนชีวิตมันต่างกันโอกาสต่างกันขยะหมด นี่ เขียนคำพวกนั้นออกไปนะ ต้นทุนชีวิตต่างกันโอกาสต่างกันคุณเขียนคำพวกนี้ไปนะแล้วก็ขยำใครแขม พวกยังมันทิ้งมันเป็นขยะ เข้าใจป่ะสอนให้อยากรู้ไหมกฎจักรวาลคืออะไรคนถามเยอะมากเลยแล้วคนชอบคิดนะ คนที่ไม่เข้าใจนะชอบบอกว่า ไร้สาระหรือเปล่าคนจะใช้คำลัทธิจักรวาลในพูดในเชิงดูถูกด้วย ผมบอกเลยพวกเขาไม่เข้าใจ ก็ปล่อยพวกเขาไม่เข้าใจเถอะจบกฎจักรวาลคืออะไรเหมือนคนที่เกิดมาไม่เคยเห็นไฟฟ้าพลังธรรมชาติพลังไฟฟ้าเป็นพลังธรรมชาติป่ะมนุษย์มีชีวิตที่ดีขึ้นถูกป่ะคนไม่เคยเห็นไฟฟ้ามันก็จะบอกว่าไม่มีไฟฟ้าหรอก พวกที่ไม่เข้าใจกฎจักรวาลคือพวกที่ไม่เคยเห็นไฟฟ้าหรือพวกที่แบบว่าไม่เคยเห็นเครื่องบินอ่ะ ก็จะเครื่องบินมนุษย์บินกันไม่ได้หรอกใช่ไหมสมัยก่อนเขาจะชอบอยู่หัวเราะเยาะพวก พี่น้องตระกูลไร เพราะอะไร เพราะมนุษย์บินกันไม่ได้หรอก จนกว่ามันจะบินได้นั่นแหละคือจะเป็นเรื่องเป็นปกติแล้วกฎจักรวาลคือหลักยึดของชีวิตที่หนึ่งเป็นกฎธรรมชาติ natural laws เป็นกฎธรรมชาติและไม่ใช่ความเห็นส่วนบุคคลเป็นจริงกับทุกคนไม่ว่าศาสนาเชื้อชาติไหนเพศไหนระดับไหนตำแหน่งไหนในองค์กรเป็นจริงกับเขาหมดเหมือนกฎแรงโน้มถ่วงคุณว่า คนที่เป็นหัวหน้าในองค์กร กับลูกน้องในองค์กรถ้ากระโดดมาจากชั้น2ตกลงเหมือนกันหมดป่ะนั่นคือกฎธรรมชาติ ไม่สนใจเขาไม่สนใจหน้าไหนคุณแค่ตั้งจิตสิ่งที่ผมสอนเนี่ย12กฎนี้มันเป็นกฎธรรมชาติถ้าคุณจะเสียดายไหมตั้งทั้งชีวิตไม่รู้เลยว่าโลกนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตเหมือนกับจักรวาลที่ถ้าคุณไม่รู้กฎจักรวาลเหมือนคุณไม่รู้ว่าโลกนี้มีอินเทอร์เน็ต get ปะข้อ2คือ objective ไม่ใช่ความเห็นส่วนบุคคล จริงกับทุกคนข้อ3คือ factual เป็นข้อเท็จจริง ข้อ4คือพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ คนที่ มันใช้ไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันเขาเชื่อไม่สุดใจไงแต่พอเอาเรื่องนี้มาพูดปุ๊บเชื่อสุดใจละพลังจิตกับพลังใจมันต้องไปด้วยกันถ้าเชื่อไม่สุดใจมันก็จบแต่สี่พลังมันต้องไปในทิศทางเดียวกันแล้วผมบอกได้เลยคุณนี่แม่งต้องแทบจะนั่งกระดิกเท้าอ่ะแล้วมันก็มาคุณจะต้องทำกฎแห่งการปล่อยวางเป็นเพราะการปล่อยวางนี่แม่งทำให้ทรงพลังมากเลยการปล่อยวางเนี่ยผมรู้ว่าการปล่อยวางมันคืออะไรมันไม่ใช่การ ไม่ปรารถนาแล้วมันไม่ใช่การปลง คือผมคิดใหญ่แต่ผมปล่อยวางหมดเลยผมคิดใหญ่คือกูไม่แคร์เรื่องผลลัพธ์มันมาเองกูรู้มันมากูเหมือนกูปลูกต้นไม้มันมาแน่นอนเหมือนกับชาวสวนที่ปลูกต้นไม้อะ เขาเชี่ยวชาญว่าต้องใช้ดินขนาดไหนต้องใช้ปุ๋ยขนาดไหนเดี๋ยวกูก็เห็นมันเกิด รดน้ำขนาดไหน นี่แหละคือ power ของคุณ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ